ดูคนในรถมันไปดูคนในรถ
ลงไปลงไปลงไป เอา
มีคนอีกไหม
มีไหม
ไม่มีไม่มีครับ
มีมาเท่าไหร่มีนั่งลงนั่งลง มียามาเท่าไหร่
ไม่มีครับไม่มีครับ
ฮะ
ยังไม่มีเลยครับ
มีอะไรบอกมา
มีไม่มี
ยังไม่มาครับ
อะไรยังไม่มา
ไม่ได้เอายามาครับ
เอาดีๆจะมาทำไมเนี่ย
ผมจะไปหามันเพื่อนครับ เอาแบบหาเลยครับ
เดี๋ยว
แบบหาโอเคไป
เอาเนาะนั่งดูงั้น
แล้วโทรหาแม่ผมก่อนครับ
เดี๋ยวจะข้อเดี๋ยวยืนมันก็เลย ยืนมันก็ตัวยืนมันก็เลยตัวยืนมันเนี่ย
ยืนเบื้องข้างผมมีกล้องอยู่บ่ต้องห่วง
ยืนมันก็กล้องเดี๋ยวยืนมัน
ไปกินอยู่นี้
เดี๋ยวจับ
ยกออกมาเลยก็ได้มันยกได้ดิทั้งชุด
กินอยู่แถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวยังไง
ไอ้พร้อมเจอไหมบัดนี้เดี๋ยว เห็นไหม
เท่าไหร่
เท่าไหร่
800
จบ800
คนละข้อหา
มึงเข้าไปชี้เลย
ยืนตรงนี้ดิ
เฮ้ยมึงเข้ามาชี้ของมึงเนี่ย
นี่มองเนี่ย
เดี๋ยวจะยังพอ
คนนี้
พอมายืนโอเคไปนู่น
ยกขยายไปคุณเลยไปบ้านมาเลย
มันว่าเยอะกว่านี้ดูอีก
มีว่าอยู่บ้าน
ไม่มีครับ
ไม่มีจัดไปนะเดี๋ยวผมเดี๋ยว ให้ลูกนะ ผมพนักงานปปสนะ